การไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไม่จำเป็นจริงๆหรอ วันนี้สร้างเงินในอากาศจะออกมาพูดถึงเรื่องการไปมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ เคยเห็นกูรูท่านหนึ่งออกมาพูดว่าการไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน มันไม่จำเป็น ไม่ต้องทำก็ได้ คลิปเนี้ยเห็นนานแล้วนะ แต่วันนั้นไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันก็เลยเงียบไว้ก่อน เห็นออกมาโจมตีกูรูที่บอกว่าให้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ว่าหลอกคนอื่นให้เข้ามาดูคลิป คนเราทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย สิ่งที่ต้องการก็คือยอดวิวกันทั้งนั้นแหละค่ะ หรือไม่จริง คนที่เขาออกมาบอกเขาหวังดีกันทั้งนั้นแหละ ก็อยากให้เพื่อนๆโตไปด้วยกัน วันนี้สร้างเงินในอากาศขออนุญาตโต้แย้งเรื่องนี้นะ เพราะว่าวันนี้ Facebook ส่งการแจ้งเตือนมาให้สร้างเงินในอากาศแล้ว ว่าให้ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ติดกระแส เพื่อให้ผู้คนค้นพบเรามากขึ้น สร้างเงินในอากาศแนะนำเพื่อนๆมาตลอดค่ะ ว่าเวลาเห็นโพสต์คนดังๆ เห็นโพสต์ที่มีการเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆ ให้เข้าไปคอมเมนต์ไว้บ้าง ถึงแม้ว่าเจ้าของโพสต์เขาจะไม่มาตอบกลับเราก็ตาม แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าโพสต์เหล่านั้นอะมันมีผู้คนมากมายเลยนะที่เดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น เขาจะมองเห็นเพจเล็กๆของเรา การไปมีปฏิสัมพันธ์มีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้คลิปของเพื่อนๆ หรือแม้แต่กระทั่งตอบคอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเอง กูรูท่านนั้นบอกว่าการไปมีปฏิสัมพันธ์ไม่สำคัญ ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ตัวเองไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆใต้โพสต์ของตัวเองหมดเลยนะ แล้วให้คำตอบแบบเนียนๆว่าอยากให้กำลังใจเพื่อน การตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเอง จะส่งผลให้เพื่อนๆกลับมาที่โพสต์ของเราอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะทำให้ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้น นั่นก็คือการมีปฏิสัมพันธ์แล้วค่ะ แต่สร้างเงินในอากาศอยากจะบอกว่า การมีปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดี แต่เพื่อนๆควรให้ความสำคัญกับการโพสต์คลิป การทำคอนเทนต์ที่ดีมากกว่า เราควรเอาเวลาส่วนใหญ่ไปคิดคอนเทนต์ หาเวลาไปทำคลิป แล้วเอาเวลาเหลือๆของเรามามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ไม่ใช่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเวลาทำคลิป อันนั้นไม่ถูกต้อง หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ